สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีธนูทุกคนเลย เข้าสู่ช่อง Tarot Therapy by Tey นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเช็คพลังงานภาพรวมของเพื่อนๆชาวราศีธนูนะคะ ในช่วงของเดือนพฤษภาคม 2564 นะคะ การเงินการงาน ความรักนะคะ ทั้งคนโสดและคนมีคู่เลยนะคะ เพื่อนๆชาวราศีธนูนะคะ หรือว่าที่เพื่อนๆที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤศจิกายนนะคะ จนถึง 21 ธันวาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เรื่องของการเงินการงานก่อนเลยนะคะ 7 ใบนะคะ ให้กับชาวราศีธนูนะคะ พฤษภาคม 2564 คุณจะเป็นอย่างไรนะคะ มาค่ะ ธนู ตีกับใครอยู่จ๊ะ Five of Wands Eight of Wands Nine of Wands โอ้โห Ten of Wands มาทุกไม้ โอเค Knight of Wheels Ace of Cups นะคะ Knight of Cups มีใคร พบรักในที่ทำงานหรือเปล่า มีใครเอาเรื่องความรักความส่วนตัวเข้ามาปะปนกับงานหรือเปล่าจ๊ะ ตัวตนของคุณในช่วงนี้นะคะ ดูค่อนข้างที่จะวุ่นวายทีเดียวสับสนในความคิดนะคะ น่าจะมีภาวะความเครียดนิดนึงแหละจากการที่ มีปัญหานะคะในที่ทำงานนะคะ เพื่อนร่วมงานอะไรต่างๆ อาจจะมาจากความสัมพันธ์ด้วยก็ได้นะ ดูทรงแล้วนะ ไพ่แนะนำให้คุณโฟกัสที่เรื่องงานอย่างเดียวนะจ๊ะ อย่าวอกแวกนะจ๊ะ งานส่วนงานนะจ๊ะ ไม่อย่างนั้นนะจ๊ะ คุณจะรู้สึกแบบเหนื่อยเพลียมาก ไม่อยากไปทำงานนะจ๊ะ เพราะว่าพอคุณเอาเรื่องความวุ่นวายความ toxic อะไรเข้ามาใส่หัวปนกับงานแล้วเนี่ย มันจะทำให้คุณเพลียเพิ่มขึ้นเลยนะ นะคะดูแล้วนะคะ น่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวจริงๆ ที่มันเข้ามาปนกับงาน แล้วมันทำให้คุณแบกเอาไว้ แล้วมันเหนื่อย มันเพลีย มันเหมือนแบบ โอ๊ย ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกมันอยู่บนอกฉัน อะไรแบบนี้นะคะ แต่ดูแล้วนะคะ แนวโน้มก็เรื่องของการเงินค่อนข้างดีอยู่นะ เงินก็สะพัดอยู่เหมือนกันนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะดูแล้วมันจะมีเข้ามานะจ๊ะ แต่ว่าเรื่องภายในเนี่ยเรื่องส่วนตัวในหัวสมองคุณตอนนี้ค่อนข้างที่จะหนักอยู่พอสมควรนะคะ ปัญหาเนี่ยเป็นเรื่องความรักความรู้สึกแน่นอนนะจ๊ะ ดูแล้วมันจะปนๆกันนะจ๊ะ หรือว่าด้วยความที่คุณเป็นคนชิลมากเกินไปหรือเปล่าช่วงนี้นะคะ มันก็เลยทำให้เหมือนว่ามันมีปัญหากันในที่ทำงานเนี่ยแหละนะคะ ยังไงก็อย่า หนึ่งคืออย่าเอาเรื่องส่วนตัวมาปนนะคะ แล้วก็เราก็ทำตัวแบบ professional หน่อยนะคะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ ถ้ามันมีความสัมพันธ์อะไรเกิดขึ้นนะคะ ก็ให้แยกแยะเนาะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ในเรื่องของตัวงานเนี่ยมันก็จะทำให้คุณชิลมากขึ้นถ้าเกิดว่าคุณโฟกัสถูกจุดเนี้ยนะคะ นะ ส่วนเรื่องความรักอ่ะถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆอะนะ ก็เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะโฟกัสกับงานก่อน ประมาณนี้นะจ๊ะ เพราะว่าโฟกัสงานแล้วเห็นเงินนะจ๊ะ เรื่องการเงินการงาน โอเค ธนู ธนูจ๊ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ เรื่องของความรักนะคะ ของคนโสดชาวราศีธนูค่ะ ขอ 10 ใบนะคะ ให้กับคนโสดชาวราศีธนูนะคะ ในช่วงของเดือนพฤษภาคม 2564 นะคะ ความรักของคนโสดนะคะ จะเป็นอย่างไร มาจ้ะ โอเคค่ะ ธนู มาดูกันค่ะ โอ้ ตัวตนของคุณในช่วงนี้โสดสวยและรวยมากนะจ๊ะ Nine of Wheels แซ่บจริงๆ Queen of Wands นะคะ <laughs> The Hangman ก็มา Nine of Cups Three of Wheels The Magician ค่ะ The Empress Seven of Wands Ace of Cups นะคะ King of Wands โอเค ธนู ธนูคนโสด ดูแล้วอ่ะ คุณน่ะ ที่ผ่านมานะ คุณน่ะน่าจะเจอใครในเรื่องของ จากการทำงานจริงๆนะจ๊ะ ต่อเนื่องเลยจากเรื่องของการเงินการงานนะคะ ด้วยความที่คนคนนี้ดูแล้วอ่ะ น่าจะแซ่บพอตัวนะคะ ดูแล้วแบบ เป็นคนที่คุณชอบแบบเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าใช่อะไรแบบนี้นะคะ อยากจะได้เขามาเป็นคู่ครอง อยากจะได้เขามาเป็นแม่ของลูกพ่อของลูกอะไรแบบนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะพยายามโฟกัสในเรื่องของการเงินการงานมากเท่าไหร่ แต่ก็แพ้ทางให้เขาอะไรแบบนี้นะจ๊ะ ตัวคุณเองเนี่ยตัวตนตอนนี้อย่างที่บอกเลยว่าคุณพยายามที่จะโฟกัสเรื่องเงินจริงๆนะจ๊ะเรื่องงานเนี่ยก็คือโหไฟลุกมากนะจ๊ะแซ่บมากๆนะคะตัวคุณแบบว่างานจุกจิกงานอะไรแบบทำได้หมดงานด้านงานหลวงมาเต็มนะจ๊ะแล้วคุณก็แบบ active ดีมากนะคะพลังงานดีนะคะแต่คนคนนี้นะคะเหมือนว่า เขาดูเหมือนจะพยายามนะกับความสัมพันธ์นี้แต่ในขณะเดียวกันน่ะเขาก็เหมือนปิดซ่อนความรู้สึกอะไรสักอย่างหนึ่งเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยตัวเขาเองเขาอาจจะไม่ค่อยแน่ใจในตัวของคุณก็ได้เพราะว่าคุณก็ Nine of Wheels เขาก็ Nine of Cups อะไรแบบนี้นะคะต่างคนต่างแบบอาจจะพูดความรู้สึกที่แท้จริงได้ไม่หมดอาจจะแสดงออกได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะแต่ดูแล้วคุณทั้งคู่อ่ะ มีความต้องการคล้ายๆกันนะเอาจริงๆนะถ้าคุณปิ๊งใครในที่ทำงานเนี่ยบอกเลยจริงๆเขาก็ดูมีใจนะเอาจริงๆนะ นะคุณเองคุณก็อยากจะชัดเจนไม่แพ้กับเขาหรอกนะคะแต่ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงพลังงานที่แบบว่า เอ้ยเพิ่งจีบกันเพิ่งคุยกันเพิ่งมองหน้ากันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยมีความแบบว่าไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะจ๊ะ ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้นะจ๊ะธนู ดูแล้วนะคะ สิ่งที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันทรมานน่ะความรู้สึกแบบที่ฉันรู้สึกอยู่มันคืออะไรมันคืออะไรกันแน่อะไรแบบนี้นะคะคุณก็จะได้รู้ใจตัวเองแล้วนะจ๊ะเขาเองเขาก็จะได้รู้ใจตัวเองสักทีนะคะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะคนคนนี้นะดูแล้วมัน เขาแซบเนาะเขาดูแบบมีเสน่ห์อ่ะตัวท็อปของวงสังคมเลยคือเตยอินนะเนี่ยอินนะรู้สึกถึงว่าคนคนนี้ต้องแซบน่าดูเลยอ่ะเพราะว่าตัวคุณเองคุณก็แซบไงคุณก็แบบคุณยังแบบชอบเขาเลยใช่ไหมประมาณนี้นะคะตัวคุณเองคุณก็โดดเด่นเหมือนกันนะในที่ทำงานนะ ตัวท็อปกับตัวท็อปมาเจอกันนะจ๊ะบอกเลยแล้วมันจะไปเหลืออะไร ใช่ไหมมันก็ต้องรักกันสิมันก็ต้องชอบกันสิ Ace of Cups นะจ๊ะมีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นในช่วงของเดือนพฤษภาคมแน่เลยอ่ะเฮ้ยตั้งแต่เปิดไพ่มานะบอกเลยนะทำช่องมาเนี่ยธนูเตยบอกเลยว่าเตยไม่เคยเจอพลังงานอะไรแบบดูน่ารักอะดูน่าลุ้นมากเลยนะจ๊ะแล้วคนคนนี้นะจ๊ะมีโอกาสนะที่จะแบบ เป็นคู่คุณน่ะในอนาคตธนู เพราะว่าอะไรคุณน่ะ Queen of Wands ใช่ไหมเขาอะก็ King of Wands อะเตยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้กับคุณน่ะน่าจะพัฒนาไปเป็นคู่กันได้ แล้วมันก็จะดูแบบส่งเสริมกันในเรื่องของการเงินการงานด้วยนะจ๊ะ แต่ก็ขอเตือนนะจ๊ะพอคุยกันพอมีความรู้สึกดีๆให้ต่อกันแล้วอ่ะก็อย่าเอาไฟกับไฟ อย่าเอาไฟกับไฟมาเผากันเองนะมันจะแบบโอ๊ยแซ่บกันมากเกินไปเดี๋ยวมันจะเผากันบ้านพังเนาะนะจ๊ะธนูนะประมาณนี้แต่แนวโน้มในเรื่องของความสัมพันธ์ที่คุณลุ้นๆอยู่ตอนนี้บอกเลยว่าแนวโน้มดีมากทีเดียวนะจ๊ะ ธนู โอเค มาต่อกันที่ ความรัก ของชาวราศีธนู คนที่มีคู่มีคนคุยนะจ๊ะมาดูกัน ว่า ความรักของคุณในช่วงของเดือนพฤษภาคม 2564 จะเป็นอย่างไรบ้าง 10 ใบนะจ๊ะ มาค่ะ มาค่ะธนูคนมีคู่ ตัวตนของคุณ Seven of Wheels Page of Cups Six of Wheels The Hermit Ace of Wands Eight of Swords นะคะ Ten of Swords อย่างไรนี่ อย่างไร Seven of Wands The Emperor นะคะ แล้วก็ Four of Wands นะคะ ทำไมเหมือนรู้สึกว่า จะเป็นคนเก่าๆเลยอ่ะ อ่ะ โอเค ไม่ว่าจะอย่างไรนะคะ ธนูนะ สิ่งที่ผ่านมานะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เตยว่าคุณน่าจะได้ เริ่มต้นนะคะ ความสัมพันธ์อะไรใหม่ๆนะคะ แต่ปัญหานะคะ มันคือการที่เหมือน คุณยังเจ็บอยู่อะไรแบบนี้ กับอดีตเก่าๆที่คุณเคยมี หรือคนคนนี้ทำให้คุณเจ็บ หรือเปล่านะคะ ประมาณนี้เขาอาจจะทำอะไรลับหลังคุณแล้วก็คุณมาจับได้มันก็เลยแบบเฮ้ย โป๊ะ ก็แย่ไปเลยอะไรแบบนี้นะคะ ตัวคุณเองนะคะ เหมือนจริงๆก็พยายามที่จะโฟกัสในเรื่องของการเงินการงานแหละนะจ๊ะ แต่ว่าคุณก็ ยังมีความคิดถึงอยู่นะคะ ยังมีความรักให้กับเขาอยู่นะจ๊ะ ตัวเขาเองเหมือนจะปลีกตัวนะคะ แบบไปอยู่ในมุมเงียบๆนะคะ ไปสำนึกผิดหรืออะไรก็ไม่รู้แหละนะจ๊ะ ตัวคุณเองคุณก็พยายามเหมือนจะให้พื้นที่กับเขาแล้วก็ตัวเองด้วยนะคะ ที่จะทำให้เหมือนแบบว่า สถานะแบบรอดูท่าทีรอดูสถานการณ์รอดู action จากเขาอะไรอย่างเงี้ย ตัวเขาเองเหมือนจะพยายามทำให้คุณเห็นเหมือนกันนะ ในเรื่องของ action ของเขาอะว่าเขาอยากจะ เข้ามาปรับความเข้าใจหรืออะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าเหมือนเขาก็รู้แหละว่าคุณเองคุณก็ยังรอยังรักอยู่อะไรแบบนี้นะต่อให้คุณจะมีท่าทีที่แบบว่าแข็งๆไปหน่อยอะไรแบบนี้ในช่วงนี้นะคะ แนวโน้มนะธนูคนมีคู่นะคะในช่วงของเดือนพฤษภาคมนะคะ น่าจะมีการได้กลับเข้ามาพูดคุยปรับความเข้าใจให้อภัยขอโทษขอโพยกันนะคะ แต่เรื่องของปัญหามันยังมีอยู่นะเอาจริงๆนะคะ เพราะว่ามันเหมือนมันหลอนไปแล้วอะแล้วปัญหามันเยอะ ปัญหามันยังไม่ได้ถูกแก้อะไรแบบนี้นะคะ อาจจะไม่รู้ว่าวิธีแก้ที่ถูกต้องด้วย เพราะว่ายังไม่ได้คุยกันว่าจะแก้ยังไงอะไรเงี้ย อาจจะมีแค่การเข้ามาขอโทษขอโพยกันอะไรแบบนี้นะคะ ในฐานะเพื่อนฝูงอะไรต่างๆอะไรอย่างนี้นะคะ แต่มันยังมีความเจ็บช้ำอยู่ไงนะคะ ด้วยความที่ตัวของเขาเป็นคนที่ พอคุยกันแล้วมันเหมือน คุยกันไม่ค่อยเข้าใจเนอะเหมือนคุยกันคนละภาษาทั้งที่เป็นคนชาติเดียวกัน <laughs> อะไรแบบนี้นะคะ หรือจริงๆตัวเขาเองอาจจะเป็นคนที่วัยต่างจากคุณ เชื้อชาติ ต่างจากคุณอะไรแบบนี้ภาษาวัฒนธรรมที่ไม่ตรงกันมาเลย สื่อสารกันค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะคะ คุยกันไปแล้วแบบมันก็ไม่ค่อยเข้าใจกันสักเท่าไหร่นะคะ แต่ดูแล้วแนวโน้มนะคะธนูนะ มันก็ยังคงไปกันได้อยู่ เพราะว่าคุณและเขาอ่ะมันมีความผูกพัน มีความยึดมั่นถือมั่น มีความแบบ เหมือนในใจคุณทั้งคู่มันได้ลงหลักปักฐานกันไปแล้วอะไรแบบนี้นะคะ หรือจริงๆอ่ะเขาพยายามที่จะชัดเจนกับคุณมากขึ้น ในจุดที่อาจจะ ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันให้คุณเห็นอะไรแบบนี้นะคะ จะมีการกระทำหรือว่า มี status มี commitment อะไรที่มันเปิดเผยชัดเจนมากขึ้นให้คุณสบายใจนะธนูนะ จริงๆอ่ะมันเตยมองว่าความสัมพันธ์อ่ะมันยังไปต่อได้แล้วก็ไปต่อได้ด้วยดีด้วยแหละนะ ในช่วงของเดือนพฤษภาคมเพียงแต่ว่าตัวคุณอาจจะต้องปลด พันธนาการของตัวคุณเองจากจินตนาการ หรือมโนภาพหรืออะไรเก่าๆที่มันเคยฝังใจทำให้คุณรู้สึกแย่อะไรอาจจะต้อง ปลดตัวเองให้ออกจากตรงจุดนี้ให้ได้แล้วความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นนะจ๊ะธนู นะคะ โอเค ขอเป็นกำลังใจให้ชาวธนูคนมีคู่นะจ๊ะนะคะนี่มันเป็น general reading นะคะ อย่างที่บอกกันเสมอๆเลยนะคะ มันอาจจะมีพลังงานที่ไม่ได้ตรงกับทุกๆคนนะคะ มันจะอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกๆคนทุกส่วนนะคะ ที่เตยพูดไปนะ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ